ซีวิค เอฟ เค จอง หนึ่งพัน ส่วนลด หนึ่งหมื่น จอง ห้าพัน ส่วนลด ห้าหมื่น จอง หนึ่งหมื่น ส่วนลดเอาไปเลย เจ็ดหมื่น บาท จะสวยแค่ไหน ตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มีรถเก๋งนะ รถเก๋งซิ่งนะผมคันนี้เป็นสีฟ้านะครับ เป็น Civic FK หนึ่งจุดห้า Turbo ตัว RS ปี สองพันสิบเจ็ด นะผมคันนี้เกียร์ออโต้นะ ชุดแต่งทั้งคัน Type R นะครับผมอ่าท่อมีท่อคู่มาแล้วเรียบร้อย เป็นเบาะไฟฟ้า เครื่องยนต์เทอร์โบนะคันนี้คือโคตรสุด รถโคตรสวยนะอ่าใครที่กำลังมองหานะคันนี้ห้ามพลาด ประหยัดกว่าป้ายแดงประมาณ สี่แสนเลยนะครับ คันนี้ราคาโคตรถูกนะ เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมเงื่อนไขนี้นะ มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะผมจอง หนึ่งพัน ส่วนลด หนึ่งหมื่น จอง สองพัน ส่วนลด สองหมื่น จองสูงสุด หนึ่งหมื่น ส่วนลดเอาไปเลย เจ็ดหมื่น นะผมเงื่อนไขเป็นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะ ส่วนลดสูงสุด เจ็ดหมื่น เลยนะผมคันนี้ฟรีดาวน์นะค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะผมลดสูงสุด เจ็ดหมื่น บาทเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้าฝาหน้าคาร์บอน ลิ้นเป็นคาร์บอนนะผมมีไฟตัดหมอกอ่าโลโก้ตัว H นะผมแล้วก็มี Type R ตรงนี้ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับผมนี่โคตรสวยนะออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยนะ ไฟหน้า เล็กๆแบบนี้สวยๆเลยนะครับ นี่ผมแถมให้ไปเลยนะ นี่ไม่ว่าจะเป็นฝาหน้าล้อแม็กนะครับผมลิ้นไม่เก็บเงินสักบาทนะครับ นี่มาต่อด้านข้างนะ ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้มันมีระบบอัจฉริยะนะครับผม คือไม่ต้องอยู่ในรถสตาร์ทรถผ่านกุญแจรีโมทได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทแบบไหนเดี๋ยวผมพาไปสตาร์ทให้ดูตอนท้ายคลิปนะอ่ะเดี๋ยวมาดูบอดี้ภายนอกก่อนอ่ะสำหรับภายนอกนะ ตัวนี้ก็จะแซมมาด้วยสีเงินนะผมชุบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ นี่ให้ดูภายในก่อนอ่ารถล็อกนะผมถ้าสตาร์ทอยู่รถล็อกนะ นี่แบบนี้ด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายไฟเลี้ยวก็ไฟท้ายก็จะใหญ่ ๆ แบบนี้ เป็นสีฟ้าตัดสีดำเงานะครับ โลโก้ตัว H สีแดงนะครับ ท่อคู่นะ ไม่ใช่ท่อหลอกนะผมนี่ไม่ใช่ท่อหลอกนะ นี่กุญแจนะผมกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะสตาร์ทรถผ่านกุญแจได้เลยนะผมเรากดล็อกรถนะเราก็กดตัวนี้แช่นะผม คือรถติดเอง คือแอร์จะเย็นถ้ารถจอดตากแดดนะแอร์เย็นนะผมก่อนที่เราจะออกตัวไปนะผมมันจะขับไม่ได้นะสตาร์ทติดแค่รถนะ ถ้าเกิดเราจะเข้าเกียร์นะเดี๋ยวผมให้ชมนะอ่ะเราจะเข้าเกียร์ไม่ได้นะรถจะดับนะครับผมนี่คือระบบของเขานะผมถ้าเราจะไปต่อนะ เราก็กดสตาร์ทนี่ตัวนี้ก็มีวัด boost มาแล้วเรียบร้อยพวงมาลัย multi นะผมมี paddle shift แบบนี้แล้วเรียบร้อยเป็นเบาะไฟฟ้า เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเครื่อง วี เทค Turbo นะตัวนี้เป็นปุ่ม push start Paddle Shift ภายในตกแต่งมาได้สวยงามมากนะครับผมตัวนี้เป็นตัวห้าประตูเป็นเบาะหนังนะอ่าระบบไฟฟ้าทั้งคัน อ่าอยากให้อยากให้ตากล้องอ่าเขาเรียกอะไรนะ insert ให้ดูเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะผมนี่ด้านท้ายก็แบบนี้เลยสวยๆรถเดิมไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมานะครับสำหรับบริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์ล้ออะไรยางอะไรยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับจากโรงงาน รถไม่เคยน้ำท่วมมานะครับตัวนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบตัว เอฟ เค คันนี้นะผมเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแบบไหนนะ อ่าตัวนี้ฝาหน้าคาร์บอนผมก็แถมให้เลยนะครับผมอัตราการเร่งนะตัวนี้ก็คือ ดีมากและที่สำคัญนะครับผม ให้แรงม้ามาค่อนข้างเยอะนะนะอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้าเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือห้องเครื่องเดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะตัวนี้ ใครที่สนใจ รถเก๋งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับผมคันนี้แนะนำเลยครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Honda Civic เอฟ เค หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส ตัว Hatchback นะคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมนี่สำหรับเงื่อนไขนี้นะผมจองหนึ่ง หนึ่งพันส่วนลด หนึ่งหมื่น จอง ห้าพัน ส่วนลด ห้าหมื่น จอง หนึ่งหมื่น ส่วนลด เจ็ดหมื่น นะผมใครที่สนใจแคมเปญนี้นะโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมของแถมที่ผมจะมีให้นะหนึ่งประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลยหนึ่งปีสอง warranty เครื่องเกียร์สามปีค่าจัดค่าโอนสี่บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนห้าเช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะครับผมใครที่สนใจอย่าลืมโทรหาผมนะครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ